สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านนะฮะ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออู่สุพจน์ออโต้เซอร์วิสนะครับผม ก็ อัปเกรด ทำรถต่างค่าย วันนี้เล่นเบนซ์เบนซ์แต่เป็นเครื่อง สอง เจ เบนซ์เครื่อง สอง เจ แซด Turbo นะครับ อ่า คันนี้ปัญหาก็คือฟิวแอร์นะครับ ใส่ฟิวเปิดแอร์แล้วขาดนะ ตัวนี้นะครับ เบอร์สิบสอง ฟิว blower นะครับ นู่น อ่า ตัว resetter นะฮะ resetter speed พัดลมจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเป็นเบนซ์นะครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนมากจะไว้ข้างนอกนะ รุ่นเก่า นี่ครับ เป็นขดลวดนะ เป็นขดลวดนะครับ ใส่ฟิวเปิดปุ๊บช็อต ขาดนะครับ สามอันก็ขาดสามอัน สี่อันขาดสี่อันนะครับ อ่า ไล่เช็คระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเติมน้ำยาแอร์นะฮะ น้ำยาแอร์ก็ไม่มีนะครับ แต่ test ระบบอ่า test ระบบลองต่อตรงอะไรหมดแล้วก็คือใช้ได้หมดแล้วนะครับ ก็หาจุด จนเจอนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันติดนะครับ มันติดก็คือมีอะไรไปขวางไง แล้วมันนิ่งอยู่เงี้ย มันไม่หมุนนะครับ ก็ดูลายสายไฟไป ทีแรกมันไป มันมีจะโยงไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตอนแรกอันเนี้ยแค่เนี้ยติดแหละ แต่นี้ไปฝั่งนู้นนะ เขาไปต่อแบบรัดเอาไว้ ไปช็อตนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็ขาดเหมือนเดิม ก็เลยต้องมาแก้ใหม่นะครับ แก้ไล่ลายสายไฟใหม่ เอ่อ จะเป็นชุดนี้นะครับ นี่ นี่ชุดนี้นะครับ ก็ต่อไปข้างในนะครับ คือ คือพวกนี้ต้องมาหาเองนะ เราต้องมาหามาไล่เอาเองนะครับ เนี่ย อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ ฮะ อันนี้เปิดพัดลมนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้สั่งจากแอร์นะครับ ตัวนี้สั่งจากแอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเอาไล่ดู ตัวนี้คือ อ่า เปิดจากสวิตช์ สวิตช์ตัวนู้นนะครับ พัดลมแอร์ สวิตช์ blower นะครับ เปิดปุ๊บ สั่งเข้ากล่องนะครับ กล่องก็สั่งย้อนออกมานะครับ อ่า ผ่านระบบ pressure สาย pressure แรงดันแล้วแล้วก็ออกมา ตัวนี้นะครับ เปิด เปิดหน้าคลัตช์คอมนะ ตัวนี้เปิดหน้าคลัตช์คอมนะครับ คอมทำงานเนี่ย รีเลย์คลัตช์ อ่า รีเลย์คอมนะฮะ รีเลย์คลัตช์คอมแอร์แล้วก็พอเปิดคอมแอร์ปั๊บนี่มาสั่งตัวนี้นะครับ สั่งตัวนี้สั่งตัวนี้ตัวนี้ไปสั่งสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้คือพัดลมนะครับซ้ายขวา สองตัวซ้ายขวานะครับ ปกติอะเบนซ์มันก็จะมีพัดลมอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะเห็นไหม นี่ข้างหน้าสองตัวเนี่ย ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่าไม่เห็นหมุนเลย นะครับ แต่จริงๆน่าจะใช้ได้นะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันก็จะมีมาชุดนี้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับมี pressure แล้วก็สวิตช์พัดลมนะครับสองเส้น นี่ แต่ไม่รู้ว่าต่อสายเดิมไหมแต่ผมต่อลองต่อตรงแล้วมันระบบมันทำงานปกติแล้วฟิวส์ไม่ขาดนะครับ หลังจากที่ย้ายสายไฟเส้นนี้เสร็จแล้วนะครับ ช็อตนะครับตอนแรกช็อต ก็ หาจนเจอแล้วครับ นี่ฮะรีเลย์ เนี่ยอันนี้คือ กล่อง control ปั๊มนะครับ control ปั๊มติ๊ก มันจะ slow นะครับเวลาเครื่องรอบเดินเบาหมุนเรื่อยๆนะครับไม่ไปไม่เต็มสิบสองโวลต์นะครับ แต่เวลาเราเร่งปุ๊บมันจะมาสิบสองโวลต์เต็มนะ นี่ control ผ่านในกล่องนะครับ ผ่าน เอฟ ซี ผ่าน เอฟ ซี พี นะ เอฟ พี ซี นะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงแล้วก็อันนี้เป็นสายอ่าอันนี้ไฟบวก B นะครับบวก B บวก B กล่องนะครับแล้วก็ออกไปปั๊มนะฮะ อ่าจริงๆแล้วเครื่อง J ตัวนี้นะครับ มันจะมีบางรุ่นนะฮะที่เป็นแต่ส่วนมากที่ที่เห็นเลยนะ J Turbo เนี่ย ส่วนมากจะเป็น อ่าพัดลมไฮดรอลิกนะครับ เคยเห็นไหมครับพัดลมไฮดรอลิก คือใช้ตัวปั๊มเนี่ยตรงนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มีกล่องควบคุมด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีกล่องควบคุมเนี่ยเครื่องอ่าพัดลมนี่มันจะหมุนแรงตลอดนะครับ หมุนจนพังนะครับ อ่ารุ่นเนี้ยเขาเลยมีกล่องนะครับกล่อง control นะฮะกล่อง control อ่าตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับให้มันหมุน slow หมุนช้าหมุนปานกลางแล้วก็หมุนแรงนะครับ นะฮะเป็นระบบระบายความร้อนที่ ล้ำนะครับสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเลยนะครับยุคเก้าสิบแล้วพวกนั้นอ่ะ เจ แซด นะครับเป็นมันจะมีสองรุ่นที่เป็นพัดลมอ่าหน้าเครื่องแล้วก็เป็นพัดลมไฮดรอลิกนะ พัดลมไฮดรอลิกนี่ก็จะอยู่กับไอ้พวก ก็มีนะครับพวกซูป้าพวกเอ่อคาวคาวไม่ค่อยมีนะคาวพวกซูป้าเนาะ มันจะมีกล่อง control นะครับส่วนมากคนซื้อมาซื้อมาซื้อเวลาซื้อมาเมื่อก่อนเนี่ยซื้อมาไม่ครบ นะ เขาซื้อกันมาไม่ครบนะครับ ถ้าเห็นเป็นปั๊มไฮดรอลิกเนี่ย ต้องเรียกกล่องไฮดรอลิกมาด้วยนะครับกล่อง control นะครับ แล้วก็มาต่อให้ครบพัดลมถึงจะทำงานตาม step นะฮะ อ่าเวลาเราซื้อมาเขาจะแถมมาให้หมดเลยนะอินเตอร์ พัดลมไฮดรอลิกนะครับ ตัวพัดลมตัวปั๊มมันก็จะติดเครื่องมาแล้ว มันดูไม่ยากครับ พวกนี้ J สมัยก่อนเนี่ยผมดูเนี่ยไม่ยากเลย แบบมันผ่านหูผ่านตามาเยอะมากเกลื่อนไปหมดนะสมัยก่อนนะครับ อ่า คือผมเล่นมาตั้งแต่พวก อ่าตระกูล หนึ่ง จี นะครับ หนึ่ง จี จี อี หนึ่ง จี จี ที อี หนึ่ง จี จี ที อี นี่ก็มี สองสาม รุ่นเลยนะ หลายรุ่นนะครับ แล้วก็มาเป็นอ่า หนึ่ง เจ แซด Turbo นะครับ หลังเรียบนะฮะ อันนี้เป็น Direct Coil นะครับ เอ่อจะมี power transistor พวก power coil อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อ่า เป็นรุ่นแรก ๆ เหมือน เจ วี วี ที ไอ นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น อ่า ตัวส่งสัญญาณจุดระเบิดนะครับ ส่งสัญญาณจุดระเบิด ไอ จี ที อ่า ส่งเป็น ไอ จี ที นะครับ สัญญาณจุดระเบิด แล้วก็ ไอ จี เอฟ ก็ย้อนกลับมายกหัวฉีดนะ นะครับ มันจะเป็นชุดๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีจานจ่ายนะครับ ไม่มีจานจ่าย เป็น Direct Coil เหมือน เจ วี วี ที ไอ หนึ่งลูก สองลูก สามลูกนะครับ ลูกหนึ่งคุมสองสูบนะฮะ สามลูกก็หกสูบนะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะฮะ อ่า แต่ละรุ่นเนี่ยบางทีคนเขาก็มองเขาก็ดูตัวนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นลิ้นคู่นะครับ อ่า หายากแล้วครับทุกวันนี้หลักแสน ยิ่งเจเกียร์ธรรมดาด้วย หืม สุดจัดอะ เพราะว่าทุกวันนี้หลายประเทศนะครับ ที่เขาเอาเครื่องเก่าญี่ปุ่นซื้อไปใช้กัน ประเทศไทยก็เลย ประเทศไทยก็เลยแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ มัน ประเทศอื่นเหมือนก็ให้ราคาดีกว่า <laughs> พอของมาขายไทยอะไรประมาณนี้ก็แพงนะครับ ทุกวันนี้หายากแล้ว ถ้าเป็น สอง เจ Turbo ก็จะเป็นหัวโหนกนะครับ หลังเรียบแบบครอบเลยนะ แล้วก็เป็นฝาตัดนะครับ ถ้าเป็น J สอง เจ โบ วี วี ก็จะเป็นโหนกออกนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็น J วี วี ฝาขาว โอ้ เยอะนะครับ พวก เอ่อ วี วี ที ไอ อ่ะ สอง เจ วี วี ที ไอ นี่ก็จะเป็นโบเดี่ยวแล้วนะครับ โบเดี่ยวเยอะนะ อันนี้เป็นโบคู่นะครับ โบพังลูกหนึ่งก็เรียบร้อยนะ พอเป็นโบเดี่ยวรอบมันก็จัดไป นี่ เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำยาแอร์นะครับ เอ บี เอส นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเช็คนะครับเนี่ย นี่ ตัวนี้เป็นปลั๊กเช็ค อ่า เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ นี่ เป็นปลั๊กตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ของเครื่องเดิมนะ เครื่องเบนซ์เดิมนะ ทำไปเรื่อยนะครับ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้ก็ทำนะ กล่องทุกใบเนี่ย เนี่ยกล่องพวกเนี้ย กล่องอะไรมั่ง นี่ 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 เห็นไหม เยอะแยะเลย ไม่บอกหรอก <laughs> กล่องมันเยอะนะครับ เบนซ์ แล้ว คือถ้าคน ถ้าคนมองแบบนี้ก็เห็นคิดว่ามันซ่อมยากนะ จริงๆมันไม่ยากเลย นะครับ พวกเบนซ์เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้เขาจะมีกล่อง นี่ ทั้งหมดเลยนะครับ มีลงรีเลย์ อยู่ในรถก็มีนะครับ แล้วทุกอย่างนี่ส่วนมากจะเป็นลมนะ ใช้ ใช้ลม ใช้ลม นะครับ ลม อ่า ประตูประตูนี่ก็ใช้ลมนะครับ มีแต่สายลมนะฮะ เนี่ย มอเตอร์ปั๊มลมนี่ก็นู่นอยู่ใต้เบาะนะครับ ส่วนมาก อยู่ใต้เบาะ อือหือ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ เมื่อก่อนก็ทำบ่อยนะครับ ทุกวันนี้ลืมหมดแล้ว นี่ ปั๊มฮีเตอร์ ฮีเตอร์น้ำ นี่ สองอันนี้นะครับ เป็นปั๊มนะครับ รุ่นนี้ก็นานมากแล้ว <laughs> จนคนเนี่ยเขาชอบมาวาง ระบบเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เครื่อง เจ แซด นี่พัดลม blower อยู่ข้างนอกนะครับ นี่ ใบปัดน้ำฝนใบเดียวนะครับ ปัดแบบว่าปัดแบบ ปัดด้วยแล้วก็แกว่งขึ้นลงด้วยนะครับ พอช่วงมันปัดเนี่ยมันก็จะแทงขึ้นแทงลงไง ฟึบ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  อ่า ข้างในก็จะเป็นแผงคอยเย็นนะครับ เวลาเรารื้อก็รื้อจากข้างนอกได้เลยนะ รื้อทำจากข้างนอก จะฉีดจะล้างก็จากข้างนอกนี่ปล่อยถอดอันนี้ออกก็เห็นแผงคอยเย็นแล้ว นะครับ วาล์ว body ก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ วาล์วบล็อก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ คันนี้เขาเห็นได้ข่าวว่าไปรื้อทำฝาสูบมานะ จอดนานมากนะครับ อันนี้ก็มาทำอีกที่หนึ่ง แล้วก็ขับรถมาให้ผมไล่ระบบไฟให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็แว็กจะแว็กเติมน้ำยาแอร์ แต่หาปลั๊ก ปลั๊กไอ้แว็กน้ำยาแอร์ไม่เจอ <laughs> เดินหาอยู่ก็เลยมาถ่ายดูก่อนนะครับ เดี๋ยวหาปลั๊กก่อนว่าไม่รู้จะเจอไหม นะฮะ รอสักครู่นะครับ เติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บสายไฟนะครับ เดี๋ยวพันสายไฟเก็บ คันนี้เครื่องไม่สมบูรณ์ด้วยนะ เครื่องไม่สมบูรณ์ก็ map sensor มีปัญหานะครับนี่ map ตัวนี้ก็มีหน้าที่อ่านความกดในศูนย์ เอ้ย ความ ความกดอากาศในท่อไอดีนะครับ สูญญากาศ ถ้าเป็น Air โฟร์ ก็จะเป็นวัดปริมาตรการไหลของอากาศนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหานะครับ กล่องก็มีปัญหาด้วยนะครับ กล่องก็มีปัญหานะฮะ คือ เอ่อ น่าจะต่อ ต่อระบบแอร์แล้วต่อมั่วนะครับ ช็อตนะครับ กล่องรับสัญญาณแอร์เข้านะครับ แต่ไม่ยอมปล่อยออกมานะครับ แต่ไม่ยอมปล่อยออกมาเลยนะครับ ไม่ยอมปล่อยไฟ เอ่อ ไฟลบออกมานะ เข้าลบออกลบนะครับ ไม่ยอมปล่อยออกมา น่าจะมีปัญหานะ แต่ก็ต่อแบบตรงไปเลย ไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ผ่านเทอร์โมอย่างเดียวนะครับ จัดได้หมดนะ แก้ปัญหา ถ้าเอากันจริงๆก็ต้องเอากล่องไปทำนะ กล่องตัวนี้เป็นสองชั้นนะฮะ รุ่นเก่านะครับ เก่ามาก เก่าเก่านะครับ ป้ายสีเขียว เก่ามาก เก่าสุดๆ อ่า เปิดมามันจะมี อ่า ลายพิน อ่า แผงวงจรสองชั้นนะครับ คว่ำประกบกันอยู่ เพราะใบมันจะหนักมากเลย อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะบัดกรีนะครับ บัดกรีแล้วก็พันประเทปเก็บนะฮะ สายไฟแอร์ทำงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ใช้ได้นะฮะ ที่เหลือก็ตามสภาพเครื่องยนต์นะครับ ทำมาไม่ดีนะครับ เครื่องน้ำดันออกด้วย น้ำก็ดันออกนะครับ เมื่อกี้ผมเติม เติมขวดโพลาริสอ่ะ ไอขวดเล็กอ่ะ ห้าขวดอ่ะ เออ เติมไปห้าขวดนะครับ ขี่มาได้ไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร เก็บงาน เก็บสายไฟพันพันพัน แล้วก็ใส่คืนอยู่ตรงนี้นะครับ ของที่เดิมแล้วก็ประกอบ ประกอบ blower คืนที่เดิมนะครับ ฝาครอบ ฝาปิด ปัดน้ำฝน ใส่ยากมากเลย ลูกยงลูกยางขาดหมดแล้วนะครับ เนี่ย รถเก่าไม่ใช่ มันไม่ค่อยมีใครอยากทำหรอกครับ เพราะว่าสายไฟขนาดเนี้ย เนี่ย สายไฟขนาดเนี้ยนะ ไม่รู้ ใครมาก็ไม่รู้ครับ อะไรเป็นอะไร รีเลย์เพียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวนะครับ รีเลย์เจ็ดตัว เฉพาะข้างนอกนะ ข้างในไม่รู้เท่าไหร่นะครับ สายเส้นนี้ สายลายเส้นนี้ก็จะเป็นสายตำแหน่งเกียร์นะครับ เกียร์วัดรอบ วัดน้ำมันเครื่อง พอเขาเดินเปลี่ยนเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์โตโยต้านะครับ เรือนไมล์เป็นโตโยต้าเนี่ย ทุกอย่างมานี่หมดเลย ตำแหน่งเกียร์ ไฟถอย วัดรอบน้ำมันเครื่อง นะครับนี่ ครับเดินมา อ่า speed ด้วยนี่เส้นหนึ่ง speed ตัดต่อนะครับหรือว่าอาจจะโดนหนูกัดนะเนี่ยตัดต่ออยู่ตรงนี้ พวกนี้สังเกตนะว่าพันเวลาพันดีๆนะครับเวลาเราเชื่อมบัดกรีเนี่ยบางที ตะกั่วที่เรายกจากหัวแรงเนี่ยเราช่วงบัดกรีเสร็จแล้วเรายกมันขึ้นมาเนี่ย เนื้อตะกั่วมันจะติดขึ้นมามันจะแหลมเลยนะครับมันจะเป็นหัวแหลมๆโด่ขึ้นมานะครับ เวลาบัดกรีแล้วก็ต้องเอามือจับคำดูก่อนบีบๆดูนะครับถ้ามันแหลมๆออกมานะ เวลาเราพันผ้าเทปแบบเนี้ย เวลานานๆไปมันจะแทงออกมานะครับ ยิ่งสายหดยิ่งแล้วเลยไอ้ท่อหดอ่ะ มันทะลุง่ายนะครับท่อหดอ่ะ นะครับ ส่วนมากผมก็พันผ้าเทปเอาครับผมไม่เอาท่อหดหรอกเพราะว่า มันมันบางอ่ะถ้าเนี่ยอย่างเงี้ย ยิ่งอยู่ข้างนอกนะบางทีก็ใช้อ่า แคมงับเอานะครับไม่ได้ไม่ค่อยได้บัดกรีนะ งับเอามันจะแน่นนะครับแล้วก็ โอกาสขึ้นขี้เกลือ นะครับความชื้นเข้าไปทำให้สายไฟขาดในก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าบัดกรีเนี่ยถ้าเราพันไม่ดีเก็บไม่ดีนะครับมันจะ ขี้เกลือมันจะขึ้นข้างในนะครับแล้วก็มันจะกินสายขาดในที่โดยที่เราไม่รู้นะฮะ โดยที่เราไม่รู้หาไปเถอะนะครับหาเข้าไปเถอะเนี่ยงานไวริ่งสายไฟนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย นะครับ อย่าเก็บงานพันพันพันเก็บแล้วก็ส่งงานนะครับพอ แค่นี้แหละ เขาให้มาทำแอร์อย่างเดียวไง <laughs> อย่างอื่นเราไม่ได้ทำนะอย่างอื่นก็ว่าไปตามอาการครับเขาทำมาแบบไหน ที่รู้อะควันดำนะครับตอนนี้ปุ๊บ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 เลยควันดำเลยโชยเลย โอ้โหร้อนสุดจัด ลืมลืมมาวางไว้ร้อน โอเคนะครับขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ